วัดพระแสงมีเรื่องราวเขาเล่าขาน องค์พ่อท่านแก่นจันทร์อยู่ คู่วัด นี้ ใครบนบานอะไรไว้ ได้ ทันที ประวัติมีชาวบ้านเขา เล่า ให้ฟัง
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักบุญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเป็นมงคลชีวิตร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2565 เพื่อสมทบปัจจัยสร้างศาลาโรงฉันและปฏิสังขรณ์วัดระหว่าง 4-5 พฤศจิกายน ณ วัดพระแสง ตำบลพระแสง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กราบขอพรพ่อท่านแก่นจันทร์ที่ศักดิ์สิทธิ์
กำหนดการวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน เวลา 18 นาฬิการ่วมพิธีสมโภชองค์กฐิน วันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกาคณะกฐินจากที่ต่างๆพร้อมกัน เวลา 10 นาฬิการ่วมพิธีแห่องค์กฐินรอบอุโบสถ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถวายผ้ากฐิน 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล 12 นาฬิกาญาติโยมรับประทานอาหารร่วมกัน
ตั้งนะโมสามจบ กราบด้วยเคารพ องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์
ประธานอุปถัมภ์องค์กฐินโดยคุณพิมลพัฒน์ฐานะตระการกูลและครอบครัวรองประธานโดยคุณกรดนัยอมรศักดิ์วรกุลนางสาวกมลชนกมีเผือกบริษัท MN Power Trading จำกัดที่ปรึกษาอุปถัมภ์กฐินโดยพันตำรวจโทกฤตภาสฐานะตระการกูลและครอบครัว
ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณี
ร่วมสั่งสมบุญบารมีเพื่อเป็นมงคลชีวิตทอดกฐินปีนี้ 4-5 พฤศจิกายนขอเชิญที่วัดพระแสงตำบลพระแสงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมทำบุญได้ที่บัญชีวัดพระแสงธนาคารกสิกรไทยหมายเลข 076-1-63395-3 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อภิปัญโยภิกขุด็อกเตอร์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระแสง 089-465-5575
เขาต่อเต่าสูงทำน้ำทะลุสวย รวยไมตรีบารมีท่านแก่นจันทร์อัญเชิญศักดิ์สิทธิ์มาเป็นคำขวัญชาวพระแสงทั่วกัน ยึดมั่นศรัทธา